สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ United Way News ครบเครื่องเรื่อง United วันนี้พาคุณผู้ชมมารับชมเกมการจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงครับ เวส่วนแมตช์เดย์ที่ หก ของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ในนัดนี้ทางเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดสนาม G-Tech Community ต้อนรับการมาเยือนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมรักของพวกเราครับวันนี้จำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับผ่านตัวเกม eFootball สองพันยี่สิบเอ็ด ครับและทาง United Way News ครบเครื่องเรื่อง United รับหน้าที่ภาคบรรยายและเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวแมนยูกันครับคุณผู้ชมครับ ระหว่างนี้ยินดีต้อนรับแฟนทางเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดด้วยนะครับรวมทั้งกับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านและแฟนคลับช่องของเราครับยินดีต้อนรับนะครับมารับชมเกมการจำลองการแข่งขันฟุตบอลไปด้วยกันครับกับระบบวันนี้ ห้า สาม สอง ครับแม่วันนี้ทาง ผู้เบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านวางแผนรับไว้อยู่ที่ห้าคนเลยครับ มาดวลทางฝั่งของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเลยครับทางเซนเนลิแมนส์วันนี้ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงเดี๋ยวมาเช็คฟอร์มกันครับส่วนแดนกลางที่น่าสนใจคือคอบบี้เมนูครับวันนี้จับคู่กับบรูโน่เฟรนเดสหลังจากที่คาซิมิโร่ครับติดโทษแบนใบแดงในนัดที่ผ่านมาครับที่เราไปเอาชนะทางเชลซีมาได้ สองหนึ่ง ครับ กำลังใจสุดสำคัญคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับความสนุกความมันแบบนี้ส่งตรงถึงแฟนแมนยูเต็มที่คุณผู้ชมครับเกมเริ่มเลยครับ เบรนท์ฟอร์ดมาในชุดสีแดงสลับสีขาวครับบุกจากซ้ายมาขวาครับ มาแต่แมนยูเก็บบอลได้ครับรอยแอนโมโม โอ้กลับมาเจอทีมเก่าเบรนท์ฟอร์ดครับเอาเดี๋ยวตรงนี้อามัดยอดขึ้นมาโอ้โหเบนจามินเซสโก โอ้โหจังหวะยกเท้าสูงต้องระวังด้วยนะครับ คาโยเด้ ย้อนขึ้นหลังมาพี่นอกครับเปิดบอลยาวๆมาข้างหน้าเลนิโยโร กลับมาที่ลูกชอ หนึ่งคนที่สามารถยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กได้ด้วยนะครับ เอาแต่วันนี้เอ็มโบโมแปรกระแทกเข้ามาที่เบนจามินเซสโกครับ อามัด เอาตัวรอดแล้วปั่นเข้ามาตรงกลางที่เมสันเมาส์ ฝากชิ่งมามาเตอุสกุนยาพลิกได้แล้วตรงนี้มาโดนโอ้โหสะกิดไปครับ เอา ไบรอันโบโมให้มาเชสโกโอ้โหโอกาสเหนาะๆเลยครับ โอ้แต่เป็นเซฟของทางโอ้เคเลเฮอร์ครับจังหวะที่ทางเบรนท์ฟอร์ดไปสกัดไม่ขาดครับ เอ็มโบโม โอ้โหรู้ทันเพื่อนเก่าครับวิ่งเข้ามาดักบอลแล้วเกือบได้แอสซิสต์ครับ <laughs> แต่คนนี้ครับทางเคเลเฮอร์ ยังเซฟช่วยทางเบรนท์ฟอร์ดไว้ได้ครับอดีตผู้รักษาประตูของทาง ลิเวอร์พูลครับเอาแต่หยอดตรงนี้มาเชสโก้มงตบเข้ามาจอร์แดนเฮนเดอร์สัน สกัดไปแต่บอลยังไม่ขาดครับเชสโก้เดินหน้าต่อหยอดมาคุนย่าไม่ถึงครับ คอลินส์ เอาแล้วไปวิ่งชนกัน โอ้โหเคเลอร์รับจบครับสาดยาวไปไกลๆก่อนเตียโก้มงเช็ดมาเลนี่โยโร สายของเมสันเมาส์ครับบรูโน่เฟอร์นันเดส ถึงทางมาตุสกุนย่า แล้วเชสโก้ซัด บอลไปติดเซฟทางโอเคเลเฮอร์ครับเซฟกระจายเลยครับ คุณผู้ชมครับในส่วนของนัดนี้นะครับแข่งขันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตรงตามเวลาประเทศไทยครับ ในการแข่งขันจริงก็รับชมให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ มามามันก่อนจริงครับ ลุยกันต่อครับบรูโน่เฟร์นันเดส เลือกเล่นสั้นๆมาไบรอัน เอ็มโบโม พาบอลมาแล้วไหลถึงมาถึงอุสกุนยาโอ้โหโอกาสของแมนยูมาต่อเนื่องครับ โอ้แต่จังหวะที่หาจังหวะจบยังไม่เจอครับ <laughs> ตรงนี้สนามบังคุณผู้ชมครับ <laughs> เอาแต่ยังเป็นจังหวะเตะ คอร์เนอร์คิกครับบรูโน่ปั่นเข้าไปลุ้นข้างใน โขกทิ้งมาเมสันเมาส์ถึงคอบบี้เมนู จะวางซ้ายยังได้อยู่ครับม้วนมาไหลถึงไบรอันเอโบโม ให้มาเชสโกเชสโกโอ้โหไปควักมายังไงครับเคเลเฮอร์ โอ้จะเหนียวอะไรขนาดนั้นเลยครับ <laughs> ตอนนี้ เซฟกระจุยกระจายเลยครับ โอ้จังหวะที่เชสโก้ พยายามจะไปเอาบอลให้ซุกใต้ก้นตาข่ายครับแต่ยังไม่ได้ครับ เดินหน้ากันต่อ แมนยูต้องการประตูแรกให้ได้เร็วที่สุดนะครับจังหวะมงสกัดทิ้งมา เกมสวนแล้ว เขาสกัดแม่นครับเชดเล่นกับทางเตียโก้ เดินหน้าตรงนี้เมสันเมาส์ ให้มา กลับมามาตุสกุนย่าครับ เชสโก้ม้วนแล้วพลิกกด <laughs> ติดบล็อกอีกแล้วครับ เช็คปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บกันหน่อยคุณผู้ชมครับล่าสุดของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ยังมีลิซันโดมาร์ติเนสนะครับรวมทั้งกับทาเลอร์มาเซีย โอ้และยังมีทางดิโอดาโลนะครับนี่ยังไม่นับรวมกับทางคาซิเมโร่ที่ติดโทษแบนตรงนั้นไปด้วยครับ ลุ้นกับจังหวะเตะมุมตรงนี้ครับบรูโน่เฟอร์นันเดส ย้อนมาที่เมสันเมาส์บรูโน่ เอาละครับเลาะเข้ามาแดมสกัดแม่มาขวางไว้ก่อนครับ อามาเดียโล โอ้นี่มีข่าวโซเชียลแรงกระหน่ำใส่เลยครับโอ้โหเจ้าตัวนี้ถึงกับลบรูป ไอ จี เลยครับโอ้โหเอาแต่ตรงนี้พยายามจะแหวกไปครับ แต่ข่าวล่าสุดก็ ยังต้องติดตามกันต่อนะครับ เจ้าตัวก็ไปถ่ายรูปแลกเสื้อกับทางกานาโชนะครับที่เพิ่งย้ายไปกับทางเชลซีที่แมนยูเราชนะไปได้ สองหนึ่ง ครับ แต่จริงๆก็เกิดขึ้นได้ครับ ในโลกฟุตบอลก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้เนาะอันนี้เรามองในแง่ของมิตรภาพของโลกฟุตบอลนะครับ เอาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเดี๋ยวต้องมาติดตามข่าวของอามัดกันต่อครับแฟนแมนยูคิดเห็นอย่างไรเอาตอนนี้ป้ายซ้ายมาเมสันเมาส์ขยันครับบอลไม่ออกด้วย อีกหนึ่งคนที่โดนปั่นประสาทจิตวิทยาอย่างหนักครับในนัดที่เจอกับทางเชลซีครับ แต่ต้องยอมรับครับว่าการปฏิบัติตัวของเมสันเมาส์นี่หลีกเลี่ยงการ โอ้เข้าปะทะให้เกิดความรุนแรงนะครับแล้วเขาปฏิบัติกับทางเจ้าหน้าที่กับทีมเชลซีได้เป็นอย่างดีเลยครับอันนี้ขอชื่นชมกับทางเมสันเมาส์ด้วยครับเอาแต่ตัวนี้ เจสโก้ วันนี้โอกาสเยอะครับแต่ยังเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ครับ แมนยูเราตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้แข่งไปห้านัด ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเก็บไปได้เจ็ดแต้มครับ เอาแต่จังหวะชิงหนึ่งสองตรงนี้โยโรบังบอลไว้ก่อนครับ ลูกเตะของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ อามาเดียโล โอ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปัญหาใหญ่ๆปัญหาหลักๆนี่คือการเสียประตูคุณผู้ชมครับ เสียประตูไปสิบแมตช์นี่ทุกรายการไปแล้วครับ นับแค่เฉพาะห้าแมตช์เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้าลูก เก้าลูกจากห้าแมตช์ล่าสุดคุณผู้ชมครับ ดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูว่า จะปรับ แนวรับหลังสามกับระบบแหมสาม สี่ สามหรือว่าเป็น สาม สี่ สอง หนึ่งตรงนั้นนะครับ เอาแต่เชื่อมั่นในปรัชญาตรงนี้ครับเดี๋ยวดูเอมโบโมซัด <laughs> ติดบล็อกพินนอกออกอีกทีนึง โอ้แต่ก็น่าคิดคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับ อาโมริมเนี่ยเข้าใจในระบบและแท็กติกของตัวเองครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามได้มีการเสริมทัพนักเตะเข้ามาในอีกสักสองตลาดคุณผู้ชมครับพอมีนักเตะที่เข้าใจในแท็กติกเนี่ย รูปแบบเกมเขาเชื่อมั่นในปรัชญาครับแต่อีกมุมมองหนึ่งครับก็มีความคิดว่าในระหว่างนี้ปรับไปก่อนครับเอาหลังสี่ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์มาวิเคราะห์ช่วยกันหน่อยครับแอดมินอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับซึ่งแมตช์ที่ผ่านมามีคุณผู้ชมก็โอ้โหมาช่วยกันวิเคราะห์ครับน่ารักมากครับเปิดมุมมองกันครับคุณผู้ชมครับเพราะพวกเรารักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ตรงนี้บอลกด และแม่น เอาลงเลยไหมครับตัวจริงครับนัดนี้ โอ้ไม่ลงนัดนี้จะลงนัดไหนครับโอ้โหดูครับจังหวะเซฟโชว์ไปเลยครับ เนี่ยครับโอ้โหจะเบียดเสาแรกเอา ส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดคุณผู้ชมครับนัดล่าสุดของพวกเขานี่ฟอร์มยังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับไปเยือนพ่ายกับทางฟูแล่มมาครับ หนึ่งต่อสามแล้วห้านัดล่าสุดเก็บชัยได้เพียงแค่นัดเดียวครับแพ้สองแล้วก็เสมอสองครับ เอาให้กำลังใจทุกทีมครับ ส่วนแมนยูของเราครับเต็มที่ต่อครับเชสโก้ ฟานเดอร์เบิร์กแล้วครึ่งแรกจบที่ ศูนย์ศูนย์ ครับ จี ที เอ็กซ์ Community Stadium ครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้ใน สี่สิบห้า นาทีแรกเบรนท์ฟอร์ดศูนย์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศูนย์เดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งหลังครับ กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่โลกการจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงครับกับ United Way News ครบเครื่องเรื่อง United ครับ ยัง ศูนย์ศูนย์ ครับที่ จี Tech Community Stadium ครับ แมนยูเดินหน้าต่อครับเมสันเมาส์ แหมปั๊มบอลนี้ฟันเดอร์เบิร์ก ย้อนกลับมาที่ทางเคเลเฮอร์ครับ สี่สิบแปด นาทีที่ผ่านมานี่เซฟกระจุยเลยครับเคเลเฮอร์ ทางเบรนท์ฟอร์ดพวกเขานี่อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด นะคุณผู้ชมครับ มีอยู่ สี่ แต้มครับชนะ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง สาม นัดนะครับ ลุยเดินหน้ากันต่อครับคอบบี้เมนูกลับมาเลนี่ยูโร ตรงกลางไมนูตวัดมาถึงเชสโก้ย้อนมาครับบรูโน่เฟอร์นันเดสให้มาเอ็มโบโมตัดหลังคุณยากกดเลยฮูฮูยผ่านมือแต่ไม่ผ่านคานครับ โอ้โหดูครับเคเลอร์ เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นเซฟหรือเปล่าครับแต่เต็มเต็มคานบนเนี่ยแน่ๆครับอัดไปอุ้ยเหมือนเซฟครับ โอ้โหแล้วบอลมัน สกรูแล้วมันปั่นออกหลังไปครับแต่ผู้ตัดสินชี้เป็นลูกตั้งเตะครับ เสียดายเลยครับทางคุณย่า โอ้โหกลายเป็นว่าไม่ใช่เซฟครับแต่บอลมันไปโอ้โดนคานเต็มๆครับ เกมสวนครับเตียโก้ย้อนมาที่เชด เดินหน้ากันใหม่ครับเยนเซ่น ถึงทางเชดพยายามจะหมุนหาครับฝากซ้ายเลวิสพอร์เตอร์ อีกทีนึงครับกลับมาที่ดัมสการ์ด ฝากชิงมาอ้าวตรงนี้เชดมีหลุดแล้วซัดโอ้โหดูครับล้มไปอีกทางแล้วครับเลแมนส์ โอ้แต่มุมมันมีเหลือไม่มากครับโอ้เกือบไปครับ โอ้แล้วชุดตรงนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งเปิดตัวชุดที่สามนี่ก็คือชุดที่คุณผู้ชมกำลังเห็นในตอนนี้นี่แหละครับ โอ้โหสวยสดงดงามไหมครับคุณผู้ชม ประกาศ official เลยครับ จังหวะที่จิ้มมาครับบอลลึกไปถึงทางเลแมนส์ครับ ทุ่มบอลสาดยาวโด่งมาบรูโน่เฟรนเดสกลับมาเชสโก อามัดครับ เป็นหนึ่งคนที่อยากให้กลับมาโชว์ฟอร์มได้ดียิ่งขึ้นนะครับ สำหรับอามาดิโล เอาแต่บกตัวนี้จอร์แดนสันพักได้มาที่ทางแดมสการ์ด เดินหน้าใหม่เดลิกปั๊มกันเอาตัวรอดได้ครับโอ้โหนัดใน การเล่นที่เชลซีนี่ถือว่าเล่นได้โดดเด่นเลยนะครับ ลุคชอ แปะซ้ายมาเมสันเมาส์ ลองหยอดมาข้างหน้า คุณย่าครับเกี่ยวได้ แปะไม่โอ้โหคอลลินส์ โอ้แนวรับห้าคนวันนี้ถือว่าทำได้ดีเลยครับ เอาละครับเตียโก้ ระวังบอลสวนของทางเบรนท์ฟอร์ดด้วยนะครับ ห้าแมตช์ล่าสุดนี่ซัดไปเจ็ดประตูดังนั้น โอ้แมนยูประมาทไม่ได้นะครับ เลวิสพอตเตอร์ม้วนหนีอามัดเฉยเลยครับ ตรงกลางเตียโก้ เกี่ยวได้แล้วยังไงครับบอลมันคุกคิกปั๊มตรงนี้ผู้ตัดสินเป่าแล้วครับ ต้องมาลุ้นเกมรับครับตรงนี้ โอ้จังหวะที่ทาง แนวรับของแมนยูนี่ปั่นป่วนครับไมนูไปตัดเกมแล้วเป็นพื้นที่ที่เราต้องระวังครับ ระหว่างนี้อัปเดตข่าวครับมีทีมจากกาโชเซเรียอาสนใจโจโฉเซิร์กซี่ด้วยนะครับแต่แมนยูเนี่ยล่าสุดปิดประตูการขายเลยครับเพราะว่าอามูริมบอกว่าเซิร์กซี่เป็นผู้เล่นที่สำคัญของทีมครับ เอาเอาข่าวมาอัปเดตฝากกันด้วยตรงนี้ครับเอา โอนเย็นกาให้มาเช็ดแปะโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับ โอ้โหเนี่ยเลยครับทีเด็ด โอ้ปัญหาหลักๆปัญหาใหญ่ๆของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นคือการเสียประตูครับ โอ้โหตรงนี้โดนจนได้ครับ โอ้เริ่มต้นจากจังหวะตวัดมาครับเนี่ยครับสามคนเอาไม่อยู่ครับ โอ้ยแล้วกลายไปเทอยู่ตรงฝั่งนั้นครับพื้นที่ว่างเพียบเลยครับ โยโรและเดลิกครับ อือหือดูครับเข้ามาประกบไม่ทันครับ ไปเทอยู่ทางฝั่งซ้ายเรียบร้อยเลยครับ เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งศูนย์ครับ อืมยังไงเลยครับ กลับมาใหม่ครับบรูโน่เฟร์นันเดสยังต้องเชียร์กันต่อครับบรูโน่ แตะหลบหนึ่งให้มาเชสโก้ย้อนกลับหลังมาซ้ายเมสันเมาส์ ดีดขึ้นมามาตุสคุนย่า คุณย่าให้มาบรูโน่บังเหลี่ยมเอ็มโบโมโอ้โหดูครับนัดนี้ กลับมาเจอทีมเก่านี่โอ้โหยังเงียบๆอยู่นะครับ อืมดู รูปแบบการเข้าทำของแมนยูเนี่ยครับ โอ้ยจำเป็นต้องซัดหนีบล็อกครับแต่บล็อกมันไปยืนอยู่แถวบริเวณกรอบเขตโทษพอซัดหนีบล็อกก็ โอ้กลายเป็นหลุดออกนอกกรอบไปเลยครับ เดี๋ยวหน้ากันต่อครับ จังหวะที่ย้อนมาครับฟานเดนเบิร์ก พี่นอก แล้วโยโรครับแปะมามัดเดียโล ต้องเร่งแล้วครับแมนยูไม่ถึงสิบห้านาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บเมสันเมาส์ ดูดบอลไว้กับเท้าได้ครับตรงนี้ ตักมาลุ้นข้างหน้าฟานเดอร์เบิร์กสกัดทิ้ง โอ้แล้วกลายเป็นตรงนี้แม่จะข้ามหลอกครับลูกชอยังช่วยไว้ได้อามัดไปกระแทกมาเบนจามินเซสโกถึงเอ็มบูโมให้เซสโกอัดโอ้โหนัดนี้ แม่ โอเคเลยเฮ้อวันนี้ถุงมือทองคำไปเลยไหมครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าจังหวะเราไม่มีนะครับเอ็มบูโมเนี่ยครับปั้นเพื่อนหน้าดูครับแต่โอ้แต่เซฟดีจริงๆครับ ผู้สมัยที่เอ็มโบโมอยู่กับทางเบรนท์ฟอร์ดในฤดูกาลที่แล้ว สี่สิบสอง นัดนี่กดไป ยี่สิบ ประตูกับ แปด แอสซิสต์เลยนะครับ โอ้โหวันนี้กลับมาเจอทีมเก่าครับ ยังหาประตูแรกตีไข่แตกของแมนยูยังไม่เจอครับเราเชดมาอีกแล้วครับ หนึ่งต่อสาม เอาตัวรอดได้ครับ ดูครับเลี้ยงกินแดนไป จังหวะของเชดเก็บบอลมาแล้วขวางสนามมาไมนูดักได้เอาเลยครับไปครับแมนยูเดินหน้าต่อครับซ้ายของทางมาติอุสกุนยา โอ้โห จังหวะไม่ได้ครับสุดท้ายย้อนกลับมาใหม่ กลายเป็นรูปเกมของแมนยูเรายังไม่ปฏิปต่อเท่าที่ควรครับแฉลบมาตรงนี้อามัดคืนมาครับพี่เมนู เซสโก มาติอุสกุนยาถึงเอมโบโมเอาตัวรอดได้ครับคุณย่าแหวกมาเองขอลองกด <laughs> แม่แนวรับห้าคนวันนี้ โอ้ถือว่าช่วยกันได้ดีเลยครับ แล้วเคาะเล่นเลยครับทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดครับ เยนเซ่นแปะมาเตียโก้ โปรแกรมในนัดถัดไปคุณผู้ชมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเดี๋ยวจะเปิดบ้านเจอกับซันเดอร์แลนด์ครับอดีตทีมเก่าของทางอามาเดโลนะครับที่เราปล่อยยืมตัวไปนะครับแล้วผลงานดีด้วยนะครับที่เล่นกับซันเดอร์แลนด์ครับ เอาแต่ตรงนี้ลุ้นตรงนี้ก่อนเอโบโมบังเหลี่ยมไปช้าครับ โอ้ยแล้วทดครบสองนาทีจบเกมเลยครับ จำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ เบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านสามารถเอาชนะทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ หากชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเราครับ United Way News ครบเครื่องเรื่องยูไนเต็ด สวัสดีครับ